ราศีพัวพัน ราศีใดที่จะเข้ามาเป็นความรักในช่วงนี้ใช่ตัวจริงไหม อือหือ ราศีพัวพัน เอ๊ะ ใครที่กำลังมีคนเข้ามาจีบเรา หรือกำลังมีคนเข้ามาหลายๆคนเนี่ย เราอยากรู้ไหมคะว่าราศีที่มาพัวพันเนี่ย หรือแค่พูดคุยกันตอนเนี้ย ใช่ตัวจริงหรือเปล่า ที่จะมีเกณฑ์ได้คบหากันยาวๆหรือเปล่า Random นี้นะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟนะ เจ้าของคลิปนะคะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วย สาม ราศีเนาะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ เน้นย้ำหัวข้อ Random นี้นะคะ รัก เอ่อ เขาเรียกว่าราศีพัวพัน ราศีใดที่จะเข้ามาเป็นความรักในช่วงนี้จะใช่ตัวจริงไหม จะได้คบหากันหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเปิดในไพ่ของตำแหน่งความรู้สึกของคุณนะ และเปิดในกลุ่มของราศีของเขานะ ขอขยายราศีของเขาหน่อยนะ เพื่อให้ชี้ชัดเข้าไปอีกนะคะ มา ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อจ้ะ โลกแห่งความมหัศจรรย์นะ ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ใครยังไม่ได้ติดตาม ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ อ่ะ เราไปเริ่มกันดีกว่า ราศีอะไรมาพัวพันเรานะ ขอดูหน่อย โอ้โห เป็นตัวชัดเจนตัวตัดสินเลยนะคะ นั่นหมายความว่าชะตาชีวิตของคุณ เขาเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแบบขอเร่งรัดเลยว่า ตอบเขาหน่อย อยากคบหากับเขาไหม คุณจะต้องชัดเจนนะ ห้ามคุยกับคนอื่นแล้วนะ ตอนนี้ผมจีบคุณนะ คุณจะต้องมีผมคนเดียว หรือว่ามีฉันคนเดียวนะ นี่คือพลังงานของเขา เขาต้องการความชัดเจน และตัวคุณก็ต้องการความชัดเจน ดังนั้นเป็นพลังงานจูนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวของคุณอารมณ์และความรู้สึกเป็นแบบไหน คุณจริงๆแล้วคุณพร้อมมีความรักนะ แล้วใครก็ตามก็มาที่เข้ามาราศีใดก็ตามที่เข้ามาพัวพันกับคุณในเวลานี้นะ คุณไม่ได้ปิดกั้นคุยได้เป็นมิตรภาพในฐานะเพื่อนทุกคน ยังไม่มีใครพิเศษ แล้วคุณเปิดกว้างด้วยนะคะ บางคนก็ชอบแบบ ไทย บางคนก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ชาวต่างชาติก็ได้ และเป็นและตัวของคุณเองก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าทำอะไรใหม่ๆ เช่นอยู่ดีๆก็แบบเออนึกสนุกฝึกภาษาไปลองเล่นเว็บหาคู่ไหม ไปลองที่เขาแบบฮิตๆกันไหมแหมรู้สึกตัวคุณเปิดกว้างในพลังงานนี้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ พอมีคนจีบมากๆ ก็อยากรู้ว่าคนไหนเป็นตัวจริง คนไหนเป็นที่สามารถคบต่อยอดได้ แน่เห็นไหม พอสุดท้ายมันก็มีเกณฑ์การตัดสิน ทุบโต๊ะกันเกิดขึ้นด้วยพลังงานใบนี้ว่าฉันต้องการอยากรู้แล้วว่าราศีใดที่เข้ามาพัวพันในตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นราศีที่เหมาะเจาะกับฉันในเวลานี้ และต้องเป็นคนที่คนนี้แน่นอนแล้วเพราะฉันเริ่มมีใจแล้วอ่ะไปดูกันนะคะ โอ้โห อย่างน้อยอ่ะมีทรัพย์ด้วยนะคะ และเขาตั้งใจที่จะมาจีบคุณด้วย เขาเป็นคนนั้นเป็นคนอยู่ในกลุ่มราศีมังกรอ่าราศีพฤษภ ราศีกันด้วยนะคะคุณนะคะ และมีนักษัตรเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวขอเปิดอีกสักใบหนึ่งนะ อืม เอ่อเกณฑ์ที่เข้าตาเนี่ยมันจะมีราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะ ตามโชคชะตานะ แล้วก็จะมีราศีมีน ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกรกฎเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ มีคนปีชวด ปีกุลนะคะ แล้วก็ปีวอก ปีรักกา เข้ามาเกี่ยวพันในรอบนี้กับคุณด้วย ถ้าเขาตรงราศีนี่สงสัยจะใช่แล้วแหละ ถ้าตรงนักษัตรอย่างใดอย่างหนึ่งได้หมด แต่ถ้าคนคนนี้ทั้งราศีและนักษัตรผูกสัมพันธ์กันนะ ยังไงก็เป็น The World ของคุณ ยังไงโลกก็เหวี่ยงมาเจอกันนะคะ รอบนี้โลกเหวี่ยงเขากับเหวี่ยงเรามาเจอกันจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของความรัก อันนี้จะไม่ได้ชี้ชัดด้วยตัวเลขนะคะ เพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยคบหากันด้วย เขาเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงการพูดคุยนะคะ หรือว่าคุยกันมาได้สักพักเริ่มแบบเอ๊ะเราอยากรู้ว่าเขาใช่ตัวจริงตัวปลอมในฐานความรักของเราหรือเปล่า นี่เลยค่ะ หกราศีนะคะ กับสี่นักษัตรนี้ ลองดูสิคะว่าใช่เขาหรือเธอไหม เราไปดูในบรรทัดที่สองกันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ พลังงานแรนดอมนี้นะคะ เป็นของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟจะประกอบไปด้วยราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะ ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู สามารถฟังพลังงานแรนดอมหัวข้อนี้ไปพร้อมๆกันได้นะ คำพยากรณ์นะคะ อาจจะสลับสับเปลี่ยนเป็นเขาเป็นเราได้ และก็บอกตรงๆนะ ไม่สามารถที่จะตรงกับใครได้ทั้งหมด เพราะชะตาชีวิตของคนเราแตกต่างกัน อย่าเอาคำตอบนะคะ อย่าเอา เอ่อ บางช่วงบางตอนนี้ไปชี้วัดดวงตัวเองนะ ต้อง ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะจ๊ะ อย่านำคำตอบนะ ฟังไว้เป็นแนวทาง อย่านำคำตอบไปตัวตัดสินใจในดวงของคุณนะคะ อืม ส่วนใครที่เข้ามาด้วยความบังเอิญหรือโชคชะตาพามา อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต หรืออาจกำลังจะเกิดขึ้นปัจจุบันและส่งผลอนาคตเนาะ บางคนนะคะเข้ามาเพื่อความแบบเออฟังฟังว่างๆ ฟังบันเทิงบันเทิงนะคะ ฟังเพื่อความสุขความสบายใจยินดีต้อนรับค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะว่าราศีที่มาพัวพันนี้เขาคิดยังไงกับเรา โอ้โหเขาลุ้นน่ะ คุณจะคุณจะเอายังไงกับเขาเหมือนกันแหละ จริงๆแล้วอ่ะ เขาเขามีความสุขมากๆนะ ที่ได้พูดคุยกับคุณ ได้เดินทางมาหาคุณ ได้พูดคุยได้ติดต่อ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าตัวของคุณเนี่ยจะเลือกเขาหรือเปล่า คุณดูสิ ดูคนในภาพมีทั้งอะคูเลเล่ มีทั้งช่อดอกไม้ แต่เขา เขารู้สึกว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่เขามีมีใจที่ปรารถนาดี มีความสุขที่จะมอบให้คุณ และจะแลกเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้คุณมาอยู่ในหัวใจของเขา เขาพร้อมมากๆเลย ต่อให้เขาต้องเดินทางไกลแค่ไหน หรือว่าจะต้องแบบว่า คุณอยู่คนละช่วงเวลานะ เขาต้องอดหลับอดนอนเพื่อคุยกับคุณ เขายินดี คือเขามีความสุขที่ได้คุยกับคุณ ราศีที่เข้ามาพัวพันกับนักษัตรที่เข้ามาพัวพันของคุณเนี่ยนะคะ เขามีความตั้งใจมากๆนะคะ และมองว่าเขาจะทุ่มเท เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำหรือเสกสรรปั้นแต่งยังไงก็ได้ให้คุณเนี่ยมีความสุขในเวลาที่ได้พูดคุยกับเขา และเขาชอบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะ อาจจะเป็นของเล็กของน้อยของกินอะไรก็ตาม มันเป็นความสุขของเขาที่ได้เป็นผู้ให้กับคุณนะ Devil นะคะ เขา เขา ค่อนข้างมีความคลั่งรักคุณในใจ อืม มีความหึงหวง แล้วยิ่งถ้าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครแล้วเขารู้นะ ว่าคุณน่ะมีตัวเลือกเข้ามาในช่วงเวลานี้ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณนะ เขาจะรู้สึกแบบเนี่ย เหมือนใบแรกแบบ โอ๊ย จะเลือกเราไม่น่า แต่เขาจะทำเต็มที่ เขาไม่ท้อนะ เขาก็จะเดินหน้าเต็มที่ แล้วเขาก็รู้สึกอยากให้คุณมาเป็นของเขาไวๆ คือเขาคลั่งรักคุณมากเอาคุณไปฝัน เอาคุณไปคิดถึงนะ อยากร่วมหอลงโลงกับคุณนะ อยากแบบมีค่ำคืนอันแสนโรแมนติกกับคุณซะไวๆขนาดนั้น คือ หัวใจมันไม่ไหวแล้วอะ เออ ความ ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันต้องการอะ เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง เขาพิศวาสคุณมาก พิศวาสแต่ไม่กล้าแสดงออกนะ อืม ตอนนี้นะคะ เขาพยายามทำคะแนนนะคะ ไม่ใช่แค่กับคุณนะ บางทีเขาอาจจะถามไปถึงคนรอบข้างหรือคุณหรือเพื่อนของคุณ เขาพยายามที่จะเหมือน friendly ค่ะ ทำความรู้จักเพื่อนคุณหรือพูดคุยกับเพื่อนของคุณนะคะ แล้วก็ ทำตัวให้เหมือนเป็นคนที่แบบ friendly มากๆ ใจดี คือใจเย็น แต่เขาเป็นคนตั้งใจจริงๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนน่ะ เหมือนเป็นแรงสนับสนุนนะคะ ว่าเออ คบคนนี้สิดี คนนี้น่ารัก คนนี้ทำเพื่อเรา อะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ เขาเต็มที่กับคุณแค่ไหน ขู่ก้าวไม่เท้า เต็มที่มาก อยากจะมาหาคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ถ้ามีคนคลั่งรักคุณน่ะ สมมติเป็นผู้ชาย ต่อให้ต้องข้ามเขาเป็นลูก หรือว่าต้อง ขับรถเป็นชั่วโมง เขาก็จะมาหาคุณ นี่คือความคลั่งรักของคุณในเวลานี้เลย ที่เขารู้สึกกับคุณมากๆ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง เอกลักษณ์ของคุณน่ะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย ไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนเลย คุณเป็นคนหัวเราะเสียงดัง เขาก็ชอบในตรงนั้น คุณเป็นคนที่ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเดินเร็ว เขาก็ชอบ คือเขาชอบความเป็นตัวของคุณน่ะ ความเป็นตัวตนของคุณในจังหวะที่คุณทำงาน ในจังหวะที่คุณใช้ชีวิต ในจังหวะที่คุณเป็นตัวของตัวเอง ต่อให้คนอื่นอาจจะมองว่า โอ้โห ทำไมห้าวจัง เขาชอบหมด เอ๊ะ ทำไมคนนี้ เอ่อ เดินไปกินขนมไป เขาก็ชอบ เอ๊ะ ทำไมคนนี้ เอ่อ เอ่อ หัวเราะเสียงดังจัง เขาก็ชอบ คือเขาชอบความเป็นตัวคุณ ต่อให้คุณจะแบบ เอ่อ เป็น คือเขาเห็นคุณโดยธรรมชาติอะ เขาเห็นคุณโดยอริยบทที่คุณไม่ได้เก๊ก อริยบทที่คุณปล่อยตัวตามสบาย เขาเห็นมาหมดทุกอริยบท ดังนั้นเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป เขาจะเดินหน้าทำคะแนนค่ะ เต็มที่ค่ะนะคะ และเขาคาดหวังว่าคุณจะต้องรับรักเขาด้วย เขาเปลี่ยนสถานะแล้วนะ เป็นคิงเลยนะ เป็นไพ่คิงเลยนะ นั่นหมายความว่าเขามั่นใจว่าถ้าเขาอะทำแบบนี้นะคะ ความสมหวังของเขาน่าจะมีสูงนะคะ แล้วก็ความสนใจที่คุณจะหันเหมาหาเขาหรือว่าเลือกเขาเนี่ยก็จะมีสูงเช่นเดียวกัน มาแล้ว Justice มาแล้ว โอ้โห สับไพ่ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้คือพลังงานของการตัดสินใจ ไพ่ Justice นี่เห็นไหม ไพ่ของเอ่อกฎหมายการพิพากษานะคะ คุณเป็นผู้เลือก คุณต้องเลือก คุณต้องเลือก และเขาปรารถนาให้คุณเลือก เห็นไหม เออ เขาปรารถนาให้คุณได้เลือกว่า เออ คุณจะเลือกเขาไหมนะ เขายินดีที่จะคบกับคุณนะ อ่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาให้สิทธิ์คุณเลือก แต่เขาอะก็คงแบบรับไม่ได้ ถ้าคุณไม่เลือกเขาเนาะ เพราะว่าอะไร เขาทำเต็มที่อ่ะ เขาก็โดดเด่น เขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นที่มาในช่วงเวลาของคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย เอ่อ อืม เขาไม่ได้โอ้อวดนะ แต่เขาก็มีดีในตัวที่พยายามที่จะบอกว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ อืม แต่จริงๆแล้วเขาถือว่าดีนะ เขาค่อนข้างดีเลยไพ่เขาอะ สิ่งเดียวที่ทำให้เขาอะไม่มั่นใจก็คือตัวคุณ เดี๋ยวนะ แต่เขามั่นใจตัวเขาเอง โอ้ Emperor เขาอะไม่มั่นใจตัวคุณว่าคุณกล้าที่จะเริ่มต้นกับเขาไหม แต่เขาบอกกับคุณตรงๆเลยว่าเขาสามารถดูแลคุณได้ ส่วนดีส่วนเสียเขาชัดเจนมากๆนะคะ และไพ่ใบนี้คือเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเป็นคนดูแล ไพ่เขาตำแหน่งใหญ่หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Devil ไม่ว่าจะเป็น King of Swords ไม่ว่าจะเป็น King of Pentacles ไม่ว่าจะเป็น The Emperor ไพ่ใบนี้ใหญ่มากนะ นั่นหมายความว่าในพลังงานเนี้ยเขามองว่าเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวเลือกของคุณ แล้วเขาก็ไม่ได้เอามาคุยโอ้อวด แต่เขาอะทำให้เห็น และคนอื่นพูดถึงเขาก็เข้าหูคุณเนี่ย คนอื่นพูดถึงเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเป็นก็เข้าหูคุณก็ไปในทิศทางที่ดีนะ แล้วสิ่งเดียวที่เขาไม่มั่นใจคือทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็สามารถที่จะเชื่อมั่นในตัวเองได้ แต่เขาไม่มั่นใจว่าคุณจะเลือกเขา แต่ แต่เขาจะทำเต็มที่ แต่มันเหมือนความไม่มั่นใจตรงนั้นเขาก็มีความ มีความเชื่อลึกๆว่าคุณมีใจให้กับเขา เออ เขามีความเชื่อลึกๆ และมัน มันรอลุ้นอะเกี่ยวกับการตัดสินใจไม้สุดท้ายอะที่คุณเป็นคนตัดสินใจ เชื่อว่านะ น่าจะเป็นเกณฑ์การตัดสินใจที่ดี เขาเป็นคนที่เข้ามา เป็นราศีที่เข้ามาพัวพันน่ะ ในช่วงเวลาเนี้ย ที่ดี ขอใช้คำนี้ว่าดี เพราะไพ่ของเขาดีมากนะ และมีโอกาสเป็นตัวจริงไหม อื้อหือ ถามต่อ มีโอกาสเป็นตัวจริงไหม เห็นไหม พอเวลาคุณน่ะเป็นคนที่เวลารักใครแล้วอะ คุณก็มันเหมือนกับว่า ทีนี้พูดถึงตัวคุณนะ เวลาคุณรักใครคุณก็รักแบบทุ่มเทเนาะ แล้วบางครั้งคุณก็อาจจะแบบว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณก็เลยจะตั้งคำถามว่า แล้วเขามีโอกาสเป็นตัวจริงไหม แสดงว่าตัวคุณเองอะเวลารักใครแล้วก็มีความคาดหวัง ทุกคนคาดหวังหมดนะคะ โอ้โห มีโอกาสเป็นอนาคตของคุณเลยล่ะค่ะ เขารอคุณอยู่ เขาแอบปลื้มแอบชอบคุณมา อาจจะเป็นการพูดคุยธรรมดา แล้วรู้สึกชอบมาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยหายไปไหน ต่อให้หายไปเขาจะกลับมาโดยตลอด คุณจะมองเห็นเขาโดยตลอด เขาคอยมองคุณส่องคุณอยู่ตลอด แต่บางครั้งเขาก็กล้าทักบ้าง บางครั้งเขาไม่กล้าทักคุณบ้าง แต่เมื่อเขาตัดสินใจเต็มที่เขาจะเดินหน้าเต็มที่ไม่มีถอยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเขาเป็นอนาคตของคุณได้นะคะ จากนี้ไปเป็นอนาคตได้ คำว่าอนาคตเนี่ยจะลงเอยอย่างไร มันอยู่ที่การกระทำของคนทั้งคู่ค่ะ ว่ามีความกลมเกลียวกันแค่ไหน มีความน้ำอดน้ำทน แล้วก็สามารถอดทนกับการใช้ชีวิตการปรับตัวได้แค่ไหน ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าทุกคนจะต้องมีอุปสรรคในคู่ในฐานความรักของแต่ละคน และถ้าคุณผ่านไปได้ถือว่าเป็นความรักที่มีเกณฑ์เป็นตัวจริงได้เลย มีเกณฑ์เป็นความรักที่ดีได้เลย เพราะครั้งเนี้ยมันเป็นความรักที่เขาพุ่งตรงมาหาคุณ เป็นสิ่งที่เขาพุ่งตรงมา เป็นสิ่งที่เขาแอบมอง แอบปลื้ม แอบชอบ แอบรัก คลั่งรักคุณมา ดังนั้นคนที่พุ่งเข้าหาคุณน่ะ เขาเขามาเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว เพียงแต่คุณพอคุณเริ่มรักเนี่ย คุณก็เลยขาดความมั่นใจนะคะ มีโอกาสพัฒนาได้ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ในอนาคต นี่ไงคะ Page of Cups มีเกณฑ์ได้เพิ่มเติม หรือว่าได้ได้กดปุ่ม start ความรักกันนะ มีเกณฑ์ที่จะได้รักกันนะคะ แล้วคุณก็มองว่าความรักครั้งนี้มันน่าจะเป็นความรักที่ดีด้วย คุณมีความเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ แล้วต่อไปจะเป็นยังไง ต่อไปคือความสุขค่ะ การเรียนรู้กัน การใช้ชีวิต เราเข้ากับเพื่อนของเขา เขาเข้ากับเพื่อนของเรา และรวมถึงเราอาจจะได้มีการพูดคุยหรือพบเจอคนในครอบครัวของเขา เครือญาติของเขา ด้วยอาจจะเป็นทางการหรือน่าจะไม่เป็นทางการ น่าจะเป็นการแนะนำพบเจอโดยบังเอิญจะมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ไพ่ในตำแหน่งนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยกลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจทั้งคู่นะ กลัวว่าจะต้องเลิกกันทั้งคู่ แสดงว่าทุกจะทำให้เต็มที่แหละ แสดงว่ารักครั้งนี้จะเป็นรักที่ทั้งคู่พร้อม พร้อมที่จะเต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ดังนั้นให้โอกาสซึ่งกันและกันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีค่ะ อืม เขาก็กลัวนะ เพราะว่าเขาจะทุ่มเท เดี๋ยวเขาจะจัดเต็มให้กับคุณเลย ถ้าคุณตัดสินใจเลือกเขา เขาจะทุ่มเท และสิ่งที่เขากลัวเหมือนที่คุณกลัว ก็คือในตำแหน่งนี้ที่ผู้ทำนายชี้ก็คือกลัวที่ว่าจะเลิกจากการแสดงว่าตัวคุณน่ะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณจะขาดความมั่นใจ พอจะรักเขามากๆ แล้วก็อาจจะมีความหึงหวงความระแวง แต่ตัวเขาเนี่ย พอรักคุณแล้วก็กลัวเลิกกันเหมือนกัน เพราะเขาอะเหมือนจะสร้างอนาคตกับคุณเลยไพ่จึงหันมาในตำแหน่งของทิศทางที่เป็นดาบตรงเนี้ย คือทั้งคู่กลัวเลิกกัน แสดงว่าจะทุ่มเทเต็มที่ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรหนักหนาสาหัส พวกคุณจะรับมันได้ ถ้าพวกคุณแข็งแรงมากพอในเรื่องของจิตใจนะ ไปต่อค่ะ ความรักครั้งนี้ลุยโลดค่ะ อะไรจะเกิดให้มันเกิด เปิดใจเปิด เปิดใจที่จะคบหากันได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าเขาคนนี้แหละ มีโอกาสเป็นคนที่ใช่นะ เออ ไม่จ่อปากแล้วนะคะ แล้วเขาดูมีแววตาที่จริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ แล้วมีความมุ่งมั่น ดูจากการกระทำของเขาได้เลย แสดงว่าการกระทำเขาจะพิสูจน์ทุกอย่างแทนคำว่ารักได้เลย โชคชะตาบอกแบบนี้ โอ้โห ใบสุดท้ายคือ ฉันแค่เชื่อในตัวเองใช่ไหม ถูกต้อง เชื่อในตัวเอง เชื่อว่ารักเขา แล้วตรงเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้อยู่บนพื้นฐานของความสุขค่ะ ดีกว่าเราปล่อยผ่านแล้วเรามารู้สึกว่า เออ รักดีไม่รักดีกับราศีที่เข้ามาพัวพัน สรุปง่ายๆค่ะ ราศีที่เข้ามาพัวพันนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาต่อยอดไหม มีเกณฑ์ค่ะ และราศีนี้มีเกณฑ์พัฒนาต่อไปกลายเป็นตัวจริง และเป็นความรักที่เป็นอนาคตได้ไหม มีโอกาสพัฒนาค่ะ และและราศีนี้จะมีโอกาสได้พบเจอครอบครัวของเขาไหม ก็มีโอกาสเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการเรียนรู้นะคะ ผ่าน ผ่านในช่วงเวลาจากนี้ไปน่ะ ถ้าเป็นการพบเจอกันครั้งแรกนะคะ คุณจะต้องผ่านให้ได้ ช่วงเวลาเนี้ย สักสองเดือน สองปีเนี่ยค่ะ ถ้าผ่านได้เนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจน มีความเข้าถึง แล้วก็ลึกซึ้งซึ่งกันและกันโดยไม่ยาก แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เมื่อคุณตัดสินใจอย่างชัดเจนว่าคุณจะเลือกเขา เขาจะทุ่มเท เขาจะเปิดใจ และเขาก็หวังที่จะกอดคุณด้วย เอาละสิ เออ จะมาเล่นเนื้อเล่นตัวนะ แสดงว่า คุยกันไปคุยกันมาน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของ ของความรักที่เวลาที่เรารักกันมากๆเนาะ มันก็จะห้ามใจไม่ได้จริงๆ แต่ต้องระมัดระวังนะคะว่า เอ่อ มาเล่นตัวนิดนึงอะเล่นตัวนิดมันก็ดูกุ๊บกิ๊บดีนะ เออ อะ แนะนำแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ใครรู้สึกถูกอกถูกใจแล้วแหมใช่ราศีที่มาพัวพัน สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัวเองที่ทาง YouTube จัดทำขึ้น ให้กับผู้ผู้ผลิตนะคะ เป็น เป็นขวัญและกำลังใจ สามารถกดปุ่มตัวนี้แล้วก็เลือกระดับขวัญกำลังใจได้เลยนะคะ หรือว่าดูในรายละเอียดของหัวข้อนี้นะคะ หรือใครอยากจะแชร์พลังงานนี้เปิดทางให้คนอื่นได้เข้ามาแชร์ความรู้สึกได้เข้ามาฟังพลังงานว่าเออราศีนี้เข้ามาแล้วอย่ามัวยักแย่ยักยันอยู่เลย แสดงว่าเขาดีอยู่นะ ก็สามารถขจรกระจายแชร์ออกไปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชาวธาตุไฟลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ